ลิฟต์กำลังขึ้นค่ะ Going up. ชั้น 3ค่ะ Third floor. ลิฟต์กำลังขึ้นค่ะ
โอเคครับเช้านี้ก็ มาเข้าห้องเรียนแต่เช้านะ ตอนนี้ก็ได้อีกประมาณสักครึ่งชั่วโมงก็จะได้เวลา สวัสดีครับ เราก็มานั่งรอก่อนเพื่อที่จะเตรียมตัวนะ วันนี้ผมไม่มีคิวนะ มานั่งแค่เตรียมตัวประกอบ สวัสดีครับโอ้มาแต่เช้าเลยนะ
ใช้เรื่อง
Marking เล่น 4-4 เป็นบอล
ครับผม
possession ถูกไหม
ครับ
ยังไงอีก
ก็เป็น global ครับ ให้ run ให้แข่งขันกันเลย
อันนี้ก็ต้องดูตรงนี้การสื่อสารเนี่ยมันอาจจะเป็นการเคลื่อนที่ไปหาที่ว่าง เพราะฉะนั้นมันก็เป็นการสังเกตการ
เอาการสังเกตใช่ไหมครับ
เอาไป ถูกไหมเพราะต้องไปที่ว่างเพื่อไปรับบอล
อืมครับ
ซึ่งมีตัวมาเพื่อจะไปรับบอล
อืม
ครับ
อุ้ยตกใจหมด ก้าวร่างกายนะครับ ลดความเครียดไปได้นะครับ ก้าวสุดท้ายนะครับ
โอเคก็ จบภาคเช้านะครับ เดี๋ยวตอนบ่าย 10 คนแรกนะที่จะได้ลงไปบรรเลง บทบาทโค้ชนะ ไปใส่หมวกโค้ชของตัวเองก็ลองดูนะ เมื่อวานนี้ผมอาจจะพูดไปแล้วนะครับ เรื่องของคนที่เป็น สมบทบาทการเป็นโค้ชนะทำให้เต็มที่ทำให้สุดความสามารถ งั้นก็เช้านี้ขอบคุณมาก แล้วเดี๋ยวเจอกันตอนบ่ายกินข้าวให้อร่อยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
เชิญพี่มาร์คครับเชิญพี่มาร์ค ไวมาก วันนี้มีอะไรทาน
กะเพรา
กะเพรา
ตับครับ
มีอะไรรับทานวันนี้
หมูกรอบพี่
หมูกรอบ อ๋อแดดดีมากดูแดดครับ สุดๆไปเลย ซึ่งวันนี้เราก็จะใช้สนามนี้ในการที่จะทดลองสอนนะ สำหรับเกษตรกำแพงแสนครั้งนี้เป็นครั้งที่3แล้วที่ผมได้มาเยือน ซึ่ง2ครั้งแรกก็เป็นอะไรที่สนุกสนานเหมือนกันนะสำหรับมาเจอน้องๆใน วัยรุ่นนะในช่วงที่เรียนมหาลัยช่วงปี4ปีสุดท้ายที่เขาจะทำ กิจกรรมพวกนี้ก่อนที่จะจบไปนะครับซึ่ง2ครั้งแรกนี่ก็โอเคอาจจะเจอ น้องๆที่ เฮลๆหน่อยแต่ก็จบด้วยดีทั้งหมดนะครับมาปีนี้ค่อนข้างที่จะดีหน่อยก็คือเด็กๆน่ารักแล้วก็ ไม่ดื้อ ใช้คำนี้ดีกว่านะแล้วก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ซึ่งวันนี้ก็ เขาน่าจะตื่นเต้นกันนะเพราะเตรียมตัวในการที่จะทำสอบของตัวเองนะครับในการเขียนแผนการฝึกซ้อมแล้วก็ต้องลงไปเป็นโค้ชอันนี้ก็คือสิ่งที่เขาจะ ทำกันในวันนี้ ซึ่งคิดว่า ก็น่าจะเหนื่อยนะ สำหรับคนที่ไม่เคยที่จะ ลงมือสอนหรือเป็นโค้ชมาก่อนวันนี้ก็คงได้สวมหมวกการเป็นโค้ช จริงๆจังๆครั้งแรกในชีวิตนะก็ไม่รู้ว่าเขาจะตื่นเต้นแค่ไหนแต่ก็ภาวนาว่าเขาทำแล้วก็มีความสุขไปกับมัน ก็ ตอนนี้เรารอเวลาเหลืออีกสักพักใหญ่พอดีผมมาก่อน เดี๋ยวเราจะไปดูข้างล่างว่า เด็กๆมากันพร้อมหรือยังเราจะเตรียมตัวยังไง วันนี้ก็คงจะสนุกสนาน แต่ที่ไม่สนุกก็คือแดดเปรี้ยง
Section ของเรานะครับคือหัวข้อ topic นะครับเป็นการ support นะครับ coaching point ของเรานะครับมี3 coaching point นะครับก็คือ 1 เลยหาพื้นที่ว่างเพื่อที่จะให้เพื่อนเล่นง่ายให้ตัวเองเล่นง่ายนะครับ2สร้าง timing ให้ตัวเองและเพื่อนเพื่อที่จะเล่นได้ไปต่อไหลลื่นมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็3ระยะห่างและมุมในการรับบอลนะครับเพื่อที่จะให้เล่นไปต่อไหลลื่นมีประสิทธิภาพในเกมรุกนะครับ ก็ description นะครับเราจะแบ่งผู้เล่นเป็น2ฝ่ายนะครับฝ่ายละ4คนบอลอย่างเดียวก่อนเลยการชาร์จเท่ากับ1คะแนนชาร์จลงในสนามเดี๋ยวผมจะบอกให้
ชอบใจชอบใจ
ก็เริ่มต้นนะครับสวัสดีทุกๆคนครับ วันนี้จะมาสอนเกี่ยวกับการ first touch นะครับ อย่างแรกนะครับจะแบ่งเป็นฝ่ายละ 4-4 นะครับ จะให้เล่นเป็น wave ก่อนนะครับสลับกันบุกฝั่งละ 3 นาทีนะครับ ก็นับคะแนนแต่ฝั่งที่บุกที่สามารถทำประตูได้
โอเค วันนี้ topic ที่จะสอนก็คือ dribbling หรือว่าการเลี้ยงบอล โดย coaching point หลักๆครับ ก็จะมีการจัดระเบียบท่าทางในการเลี้ยง 2. การมองระยะห่างของคู่ต่อสู้ หรือว่ามองพื้นที่ 3. คือจุดที่เท้าเราสัมผัสลูกฟุตบอล เก็บไป go เลี้ยงเข้า dribble เข้า dribbling เข้า dribbling เข้า
2 2 2 5 2 5 สีเขียวครับ
รู้สึกดีครับโดนตัดแต้มไป5เนี่ย ครับ แล้วก็ สาธุที่ลาม
บ้าง
ยอดเยี่ยมครับอาจารย์
อะไรคือยอดเยี่ยม
มีความสุขครับแบบฝึก ตอบเพื่อนทำได้ดีมาก
ดาว TikTok ครับดาว TikTok
นี่ดาว TikTok ครับ
FC โค้ชโจบาซ่าครับ
มีใครบาดเจ็บไหมครับ มีนะ ยังพอมีเวลาจะยืด สิบหมดความลบ ขอบคุณครับสิบหมดเลิกแถว ไป